สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเต้เต้จะมาอ่านหนังสือให้ฟังนะคะเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 และฉบับปรับปรุงครั้งที่ 8 ค่ะ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในปีพุทธศักราช 2553 ค่ะ ซึ่งมาตราที่ 3 นะคะก็จะเป็นการกล่าวถึงการบริหารราชการตามพระราชบัญญัตินี้นะคะต้องเป็นไปเพื่อข้อ 1 เลยค่ะประโยชน์สุขของประชาชน 2. เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ 3. ความมีประสิทธิภาพ 4. ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ 5. การลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานการลดภารกิจ และ 6. ยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็นและเป็นการกระจายภารกิจทรัพยากรให้แก่ท้องถิ่นทั้งนี้ 7 ค่ะการกระจายอำนาจการตัดสินใจหรือการอำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชนทั้งนี้โดยที่ต้องมีผู้รับผิดชอบต่อผลของงานค่ะ โอเคค่ะในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการนะคะก็จะต้องมีวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้คำนึงถึงความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานและการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งนี้จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะและการติดตามตรวจสอบประเมินผลของการปฏิบัติงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของความเหมาะสมของภารกิจนะคะพรบนี้มีการประกาศมีผลบังคับใช้นะคะตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 ค่ะ และที่ต้องจำและเข้าใจอีกหนึ่งมาตรานะคะก็คือมาตราที่ 4 ค่ะให้จัดระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินออกเป็นดังนี้ค่ะ 1. ระเบียบบริหารราชการส่วนกลางค่ะ 2. ค่ะระเบียบการบริหารราชการส่วนภูมิภาคค่ะและ 3. ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะคะวิธีการท่องจะได้จำได้ง่ายๆในมาตราที่ 4 นะคะกลางภาคถิ่นค่ะและในมาตราที่ 6 ก็กำหนดไว้นะคะบอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ โอเคค่ะเรามาดูระเบียบการบริหารราชการส่วนกลางกันนะคะซึ่งก็อยู่ในมาตราที่ 7 นะคะที่เราจะต้องจำนะคะอย่าลืมนะการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันคือกลางภาคถิ่นนะคะมาดูในส่วนราชการแรกคือส่วนกลางนะคะในส่วนกลางเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 เลยสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ 2 กระทรวงหรือทบวงกรม ซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากับกระทรวงค่ะ ต่อมาค่ะ 3 ทบวงค่ะ ก็จะเป็นการสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ หรือว่ากระทรวงค่ะ ต่อมา 4 ค่ะ ก็คือกรมนะคะ หรือส่วนราชการที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรมนะคะ ซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงหรือทบวงก็ได้ค่ะ ต่อเนาะในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ มีฐานะเป็นกระทรวงค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ส่วนราชการในข้อ 1 2 3 4 นะคะ 1 คือสำนักนายก 2 กระทรวง 3 ทบวง 4 กรมนะคะ มีฐานะเป็นนิติบุคคลค่ะ ต่อมานะคะ โอเคค่ะ มาดูมาตราที่ 8 กันนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการจัดตั้งการรวมการโอนส่วนราชการนะคะ ที่ปรากฏในมาตราที่ 7 นะคะ ที่เป็นสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงทบวงกรมนะคะ ให้ตราเป็นพระราชบัญญัติค่ะ การจัดตั้งทบวงโดยให้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงนะคะ มีการระบุสังกัดไว้ในพระราชบัญญัติด้วย ทั้งนี้ค่ะในการเปลี่ยนชื่อส่วนราชการตามมาตราที่ 7 นะคะ ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะคะ อันนี้ต้องท่องเลยนะคะ และการยุบส่วนราชการตามมาตราที่ 7 นะคะสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมนะคะ ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาค่ะ ในส่วนของการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานรัฐมนตรีกรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นนะคะ ที่มีฐานะเป็นกรมนะคะ ให้ออกเป็นกฎกระทรวงค่ะ โดยที่รัฐมนตรีเจ้าสังกัดเป็นผู้ออกกฎกระทรวงค่ะ เรามาดูหมวดที่1นะคะในการจัดระเบียบราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่มาตราที่9นะคะ เป็นการจัดระเบียบราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมค่ะ ซึ่งก็ทั้งนี้ค่ะให้ส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ บรรดาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมมีฐานะเป็นกรมค่ะ ในมาตราที่ 12 นะคะ ในกรณีที่นายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะคะ และมีฐานะเป็นกรม แต่มิได้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือทบวง นายกรัฐมนตรีค่ะ จะมอบให้รองนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนก็ได้ค่ะ และในมาตราที่ 13 มักจะออกข้อสอบนะคะ ก็ ก็จะกล่าวถึงนะคะว่าสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะมีอำนาจเกี่ยวกับราชการทางการเมืองมีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนะคะดังนั้นค่ะข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมและการบริหารส่วนราชการผู้ที่มีอำนาจควบคุมดูแลและเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็คือนายกรัฐมนตรีค่ะ ข้อนี้มักจะออกสอบบ่อยนะคะอย่าลืมไปทบทวนนะ หมวดต่อมาที่จะกล่าวถึงก็คือหมวดที่ 2 เกี่ยวกับการจัดระเบียบราชการในกระทรวงหรือทบวงนะคะก็จะเป็นมาตราที่ 18 นะคะโดยให้จัดระเบียบราชการของกระทรวงดังนี้ค่ะ 1. สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ 2. สำนักงานปลัดกระทรวงค่ะ 3. กรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นนะคะ ซึ่ง สำนักงานปลัดกระทรวงนะคะและส่วนราชการที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีฐานะเป็นกรมค่ะตรงนี้นะคะในมาตราที่ 21 นะคะก็คือให้กระทรวงนะคะมีนะคะปลัดกระทรวงคนหนึ่งโดยที่มีหน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะดังนี้ค่ะรับผิดชอบควบคุมราชการประจำในกระทรวงค่ะ และปลัดกระทรวงนะคะยังจะต้องแปลงนโยบายนะคะเป็นแนวทางและแผนการปฏิบัติราชการคอยกำกับการทำงานของส่วนราชการในกระทรวงนะคะให้เกิดผลสัมฤทธิ์และประสานการปฏิบัติงานของส่วนราชการในกระทรวงให้มีเอกภาพสอดคล้องกันรวมทั้งเร่งรัดติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในกระทรวงค่ะ ทั้งนี้ค่ะยังจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการของส่วนราชการในกระทรวงรองจากรัฐมนตรีนะคะและยังจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการในสำนักงานปลัดกระทรวง ขอเพิ่มเติมในหมวดที่ 3 สักเล็กน้อยนะคะหมวดที่ 3 นะคะเป็นการกล่าวถึงการจัดระเบียบราชการในทบวงนะคะซึ่งสังกัดอยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะมาตราที่ 25 นะคะทั้งนี้ค่ะก็จะประกอบไปด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดทบวงแล้วก็กรมนะคะซึ่งสำนักปลัดทบวงและกรมเนี่ยมีฐานะเป็นกรมนะคะทริคเล็กน้อยเผื่อออกข้อสอบค่ะ ต่อมาคือหมวดที่ 4 นะคะเป็นการจัดระเบียบราชการในกรมค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ในมาตราที่ 31 นะคะ กล่าวว่ากรมเนี่ยซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวง อาจแบ่งส่วนราชการดังนี้นะคะ 1 เลยสำนักงานเลขานุการกรม 2 กอง หรือส่วนราชการที่มีฐานะเทียบเท่ากองนะคะ ต่อมาค่ะ คือหมวดที่ 5 นะคะ เป็นการปฏิบัติราชการแทนนะคะ ตรงนี้ค่ะ โรงเรียนก็ใช้ เขตพื้นที่ก็ใช้ และมักจะออกสอบนะคะ อยู่ที่มาตรา 38 นะคะ อำนาจในการสั่ง การอนุญาต การอนุมัติ การปฏิบัติราชการหรือการดำเนินการอื่น ที่ผู้ดำรงตำแหน่งใดจะพึงปฏิบัติหรือดำเนินการตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ หรือข้อคำสั่งใด หรือมติของคณะรัฐมนตรีเรื่องใดก็ตาม ถ้ากฎหมาย ระเบียบข้อบังคับหรือคำสั่งนั้น หรือมติของคณะรัฐมนตรีในเรื่องนั้นมิได้กำหนดเรื่องการมอบอำนาจไว้เป็นอย่างอื่น หรือมิได้ห้ามเรื่องการมอบอำนาจไว้ ผู้ดำรงตำแหน่งนั้นอาจมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแทนได้ ซึ่งบรรดาราชการใดข้อบังคับหรือคำสั่งใดในเรื่องนั้นมิได้มอบอำนาจไว้ให้ผู้ดำรงตำแหน่งค่ะ โดยเฉพาะอาจมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นทำแทนได้ ในกรณีที่กฎหมายนะคะไม่ได้มอบอำนาจไว้ให้ทำเนาะ ต่อมาค่ะจะเป็นหมวดที่ 6 นะคะ เรื่องของการรักษาราชการแทนนะคะ ในหมวดนี้ค่ะ โรงเรียนไม่ใช้นะคะ แต่ว่าเขตพื้นที่ใช้ซึ่งก็จะต่างกันกับหมวดที่ 5 นะคะ ที่ทั้งโรงเรียนและเขตพื้นที่ใช้นะคะอยู่ในหมวดที่ 6 กันนะคะ มาตราที่ 41 นะคะ ก็จะกล่าวถึงในกรณีนะคะ นายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้ามีรองนายกรัฐมนตรีหลายคน ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทน ถ้าไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้คณะรัฐมนตรีค่ะมอบให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนนะคะ คือเป็นกรณีที่นายกรัฐมนตรีหรือเจ้าของตำแหน่งไม่อาจปฏิบัติราชการได้เช่นไปต่างประเทศนะคะ ในกรณีลาป่วยหรือในกรณีที่ตำแหน่งว่างให้ใช้คำว่ารักษาราชการแทนนะคะ และการปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะให้ใช้ในกรณีที่นายกตายนะคะ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะการมอบนะคะการมอบอำนาจต้องทำเป็นหนังสือนะคะส่วนในสถานศึกษาหรือโรงเรียนเราจะใช้คำว่ารักษาการในตำแหน่งค่ะ ค่ะสำหรับการบริหารระเบียบราชการในส่วนภูมิภาคนะคะมาตราที่ 51 นะคะก็จะประกอบไปด้วยระดับจังหวัดและอำเภอนะคะในจังหวัดเนี่ยก็จะรวมหมายถึงท้องที่ในหลายๆอำเภอก็สามารถที่จะจัดตั้งขึ้นเป็นจังหวัดทั้งนี้ค่ะมีฐานะเป็นนิติบุคคลดังนั้นการตั้งการยุบและ เปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ตราเป็นพระราชบัญญัติค่ะ ในส่วนของอำเภอนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในจังหวัดซึ่งก็จะเป็นการบริหารราชการรองจากจังหวัดนะคะตรงนี้ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาค่ะ ทั้งนี้ค่ะการบริหารระเบียบราชการท้องถิ่นนะคะมาตราที่ 69 ค่ะกล่าวว่าท้องถิ่นใดที่เห็นสมควรในการจัดให้ราษฎรมีส่วนในการปกครองท้องถิ่นให้จัดระเบียบการปกครองเป็นราชการส่วนท้องถิ่นนะคะ ในมาตราที่ 70 นะคะให้มีการจัดระเบียบราชการส่วนท้องถิ่นดังนี้นะคะ 1 เลยองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ 2 เทศบาล 3 ค่ะราชการส่วนท้องถิ่นอื่นๆที่มี กฎหมายกำหนดได้แก่อะไรบ้างค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาหรือถ้าเรียกชื่อสั้นๆนะคะชื่อย่ออบต.หรือกทม.หรือพัทยานะคะ ถ้าอำเภอนะคะให้คิดถึงพระราชกฤษฎีกาแต่ถ้าจังหวัดให้นึกถึงพระราชบัญญัตินะคะ และที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 นะคะที่เกิดเมื่อพ.ศ. 2545 นะคะประเด็นนะคะที่อยากนำมาศึกษาก็คือเนื่องจากว่ามีการปรับปรุงระบบการทำงานของภาคราชการนะคะโดยให้มีการจัดระบบราชการอย่างมีประสิทธิภาพหรือที่เกิดขึ้นก็คือคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.นะคะคณะกรรมการนี้นะคะก็คือมีจำนวนอย่างน้อยนะคะ4คนค่ะแต่ไม่เกิน14คนประกอบไปด้วยใครบ้างนายกหรือรองนายกที่นายกมอบหมายซึ่งเป็นประธานค่ะ 2 รัฐมนตรี1คนค่ะที่นายกรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นรองประธานค่ะ 3 ค่ะผู้ซึ่งคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่ องค์กรปกครองท้องถิ่นมอบหมาย 1 คนนะคะ 4 คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแต่ไม่เกิน 10 คนค่ะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีนะคะแต่งตั้งจากผู้ที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญในด้านอะไรบ้างคะ 1 เลย นิติศาสตร์ค่ะ และเศรษฐศาสตร์ค่ะ รัฐศาสตร์ค่ะ การบริหารรัฐกิจค่ะ การบริหารธุรกิจค่ะ การเงินการคลังค่ะ จิตวิทยาองค์การ สหสังคมวิทยาค่ะ เป็นการเลือกมาอย่างน้อยด้านละ 1 คนนะคะ ทางนี้ค่ะให้เลขาธิการกพร.ค่ะ เป็นกรรมการและเลขานุการโดยตำแหน่งค่ะ ทั้งนี้ค่ะวาระคราวละ 4 ปี เกิน 2 วาระติดต่อกันไม่ได้นะคะ โดยให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.ค่ะ เป็นส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมแต่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อรับผิดชอบงานนะคะ ในเกี่ยวกับเลขานุการกพร.และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กพร.กำหนดจ้า โดยมีเลขากพร.นะคะ ซึ่งมีฐานะเป็นอธิบดีนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาค่ะ เลขาธิการกพร.นะคะ เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะคะ ซึ่งแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัตินะคะ ทั้งนี้นะคะ หน้าที่ของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.ประกอบไปด้วย 1 เลยนะคะ เสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการพัฒนาระบบราชการและงานของรัฐอย่างอื่น รวมถึงโครงสร้างระบบบริหารราชการ ระบบงบประมาณ ระบบบุคลากร มาตรฐานทางคุณธรรมจริยธรรม ค่าตอบแทนและวิธีการปฏิบัติราชการอื่นๆเนาะ ทั้งนี้ข้อ 2 ค่ะ ยังมีการเสนอแนะคำปรึกษาให้แก่หน่วยงานอื่นของรัฐที่ไม่ได้อยู่ในกำกับของราชการฝ่ายบริหารตามที่หน่วยงานดังกล่าวร้องขอ หน้าที่ต่อมาของคณะกพร.นะก็คือรายงานต่อคณะรัฐมนตรีในกรณีที่มีการดำเนินการขัดหรือไม่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์นะคะ 4 ค่ะ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรฐานในการจัดตั้งการรวมการโอน การยุบเลิกหรือข้อกำหนดอื่นๆนะคะ 5 ค่ะ เสนอความคิดเห็นต่อคณะรัฐมนตรีในการตราพระราชกฤษฎีกาและกฎที่ออกมาตามพระราชบัญญัตินี้ 6 ค่ะ ดำเนินการให้มีการชี้แจงทำความเข้าใจแก่ส่วนราชการ 7 ค่ะ ติดตามประเมินผลและแนะนำให้มีการปฏิบัติตามพรบนี้เนาะ 8 ค่ะ มีการตีความวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ 9 ค่ะ เรียกให้เจ้าหน้าที่และบุคคลอื่น มาชี้แจงแสดงความเห็นประกอบการพิจารณาค่ะ 10 จัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับการพัฒนาและจัดระบบราชการนะคะ 11 นะคะ แต่งตั้งคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ และคณะทำงานเพื่อการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ได้รับมอบหมาย และมีการกำหนดอัตราเบี้ยประชุมมีค่าตอบแทนด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะให้มีการแก้ไขคำว่าสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินด้วยนะคะ ให้เป็นคำว่าสำนักงานรัฐมนตรีทุกแห่งนะคะ จบไปนะคะสรุปเกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะคะ จนถึงฉบับปัจจุบันเนาะที่ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นมาตราที่จะออกข้อสอบบ่อยๆนะคะ อย่าลืมไปฟังซ้ำไปทบทวนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเต้ยด้วย ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ